หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
1 2 3ปิ้งนี่ข้างหลังเราอู้ บ้านลมที่นี่ใหญ่มาก โอ้โหเด็กๆเดินเล่นกันสนุกเลยโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงโอ้โหพี่เบสระวังน้องนะโอ้โห สามารถขึ้นไปอยู่โอ้โหเด้งเด้งเด้งโอ้โห เด้งกันสนุกเลยอ่ะเพื่อนถึงแล้วนะครับด่านผจญภัยโอ้โหด่านนี้เราต้องไปยืนที่จุดสีเหลืองๆเราไปเลือกเลยใครจะอยู่จุดไหน ขึ้นไปอยู่บนจุดสีเหลืองเลยครับ คนละจุดคนละจุด ใช่ ด่านเนี้ยกติกาก็คือถ้าอันเนี้ยหมุนไปที่ใครอ่ะเราต้องหลบให้ได้เลยนะ มันจะหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วแบบเจ๊ เร็วหมุนหมุนหมุนโอ้นี่ดูน้องก็เล่นนี่น้องก็เล่นเป็นนี่เก่งมากถ้ามันมาด้านบนเราก็ก้มหัวเลยนะโอ้ดูพี่เบสพี่เบสผ่านด่านได้ไหมพี่เบสพี่เบสก้มหัวมันมาข้างล่างแล้วเบสโอ้ มันมาข้างบนมันมาข้างล่างแล้วเบสเอ้าเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยเบส ไม่กิฟอ่ะเบสไม่กิฟอ่ะ ไม่กิฟไหวไหมเดี๋ยวพ่อแบงค์เองพ่อแบงค์เอง
บอกแล้ว
โอ้
สัมภาษณ์
ดูดิ สภาพคน
พี่แบงค์
เด็ด ต่อไปนะครับต่อไปช่อง บริ้งค์ไบรท์ YouTube จะให้เด็กๆวิ่งแข่งขันกันใครอยากเล่นบ้างครับมายืนตรงนี้เลย เราจะเริ่มต้นกันตรงจุดนี้ครับยืนตรงนี้ครับ จุดนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งบนจุดสีเหลืองๆนี้ แล้วก็ใครไปโผล่ปลายทางก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะโอเคไหมครับ1 2 3มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โหโหไวมากไวมากตะลุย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 โอ้น้องบิงน้องบิงเก่งมากน้องบิงคนที่หนึ่งน้องใบคนที่สองโอ้พี่เบสออกมาช้าเลยอะ ต่อไปครับด่านที่สองกระโดดเด้งดึง โอ้โหโอ้ เบสบิงบิงบิง บิงระวังบิงระวังไประวังไประวัง มาเดี๋ยวเราจะขึ้นทีละคนเราจะทำแบบนี้พี่เบส คู่ที่หนึ่งพี่เบสกับน้องคนนี้เอาไหม หรือว่าบิงกับไบร์ทดี บิงกับไบร์ทยืนคนละข้างเลยครับ ใครล้มก่อนแพ้มาเราจะดูว่าใครจะล้มก่อนกันนะพร้อมไหมครับเริ่มได้มาแล้วใครจะล้มเป๊ะ โอ้ย โอ้โหน้องไบร์ทล้มน้องไบร์ทออกมาได้ครับ โอ้โห น้องไบร์ทออกมาแล้วเร็วไบร์ทล้มแล้ว มาต่อไปพี่ผู้ชายกับน้องผู้หญิงโอ้ มาเนี่ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเมื่อกี้มันสูงมากเลยอ่ะเบงโอ้โห สูงมากๆ มา ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้ก่อนครับบิงนั่งพัก หนูเจ็บตรงไหนลูก โอเค มา ต่อไปใครจะสู้พี่เบสมาพี่เบสกับพี่เสื้อดำหน่อย เบสสู้ให้ได้ใครล้มก่อนแพ้ยืนก่อนยืนก่อน ยืนก่อน พร้อมไหมครับ1 2 3ใครล้มแพ้ โอ้ยังไม่มีใครล้ม ยังไม่มีใครล้ม <laughs> เบสล้มไปแล้วโอ้โหพี่เบสพี่เบสโอ้กิ้ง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 โอ้โห พี่เบสกิ้งไกลมาก พร้อมไหมครับพร้อมจะขึ้นยีราฟไหมครับ น้องไบร์ทขึ้นยีราฟกับน้องบิงไหมครับไปนู่นยีราฟอยู่นู่นครับนี่ เป็นสไลเดอร์ยีราฟนะครับเวลาขึ้นเราต้องไต่ขึ้นตรงนี้อาจจะหวาดเสียวนิดหน่อยแต่น้องบิงอ่ะกล้าขึ้นมากๆ เราจะไต่ขึ้นไปแล้วนะครับโอ้น้องบิงไต่ไวมากเลยอ่ะ ค่อยๆครับค่อยๆไม่ต้องรีบ โอ้น้องไบร์ทก็ขึ้นเหรอเก่งมากเลยน้องไบร์ท ต่อแถวขึ้นไปครับต่อแถวขึ้นไป โอ้บิงนั่งรอเลยครับ โอ้อันนี้เป็นด่านวัดใจสำหรับเด็กๆใครที่กลัวความสูงก็อาจจะหวาดเสียวนิดหน่อยพอแบงค์ตามขึ้นไปแล้วครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาถึงแล้วครับ นี่ตอนนี้เรามีพี่เบสน้องไบร์ทน้องบิงแล้วก็พ่อแบงค์ส่วนพี่คนนี้ชื่ออะไรครับ น้องเนเน่ใครจะลงก่อนครับไปชุบเลยพี่เบส โอ้รุ่นใหญ่เรามาดูรุ่นใหญ่นะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนว้าวโอ้โห พี่เบสลงไปแล้วต่อไป น้องบิงเลยไหม น้องบิงน้องบิงใจกล้า บิงลงแล้วโหนอนเลยครับนอนเลยครับ ว้าวน้องไบร์ทครับถ้าเรานอนมันจะไหลเบามาก <laughs> นี่ดูพี่คนนี้เนี่ยว้าวตอนนี้น้องไบร์ททำใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูเพื่อนๆลงก่อนเนาะนี่ดูเพื่อนๆจะลงละ นี่เพื่อนๆคนนี้ลงละ ไปแล้วไปไหมครับ ว้าว โอเค อ้าวเหลืออีกคนหนึ่งครับ ไปโอ้โหคนนี้ลงแรงมาก ใช้พลังชาร์จวิชาโอ้โหคนนี้ลงแรงจริงๆ ต่อไปนะครับเหลือพ่อแบงค์กับน้องไบร์ท เราจะให้ใครลงก่อนครับ ไบร์ทลงก่อนหรือว่าพ่อลงก่อน อะไรนะครับ ลงกับพ่อมา ว่ามันจะแรงแค่ไหนว้าวโอ้โห พี่เบสลงไปแล้วต่อไป น้องบิงเลยไหม น้องบิงน้องบิงใจกล้า บิงลงแล้วโหนอนเลยครับนอนเลยครับ ว้าว น้องไบร์ทครับถ้าเรานอนมันจะไหลเบามาก นี่ดูพี่คนนี้เนี่ยว้าวไปโอ้โหคนนี้ลงแรงมาก ใช้พลังชาร์จวิชาโอ้โห คนนี้ลงแรงจริงๆ ต่อไปนะครับเหลือพ่อแบงค์กับน้องไบร์ท เราจะให้ใครลงก่อนครับ ไบร์ทลงก่อนหรือว่าพ่อลงก่อน อะไรนะครับ ลงกับพ่อมา ต่อแถวพ่อมาเลยครับ นี่ลองเบา เบาไหมเบาไหม เบามาก ว้าวตอนนี้นะครับเราก็มาเที่ยวที่นี่ทั้งวันเลยสนุกมากๆที่นี่นะครับเมกาฮาร์เบอร์แลนด์สาขาซีคอนบางแคนะครับ ชั้น 4 ชั้น 4 เด็กๆน้องๆทางบ้านอย่าลืมมาเที่ยวเล่นนะครับสนุกมากๆงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
Goes the weasel.